นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทังโน
อิทังเวราโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน
ใจยังพลังอาลาหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุเถิดจงเป็นสุขเป็นสุข จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสุขเถิด
ขอบคุณที่วันนี้ดีใจไล่ชมทั้งเจ้าคุงเจ้าคุงละที่ตัวเป็นเจ้าอาวาสที่วัดพิชายาดีใจมาทั้งมาร่วมวงปล่อยปลาขอให้ทุกๆท่าน ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองค้าขายให้เฮงเฮงดึงคังไปในโจสิ่งที่ดีๆตลอดไป วังวิสาขาบูชาจะปล่อยเจ้าสีตังขอทงทุกๆท่านจงอนุโมทนาและมาร่วมบุญให้ทุกคนเฮงเฮงตลอดไปจงความสำเร็จ
ขอให้เขาพ้นภัยนะคะ รักษาสังขารให้คลาดแคล้วตลอดไปนะคะสาธุ
ปลื้มปิติมากเลย
ขอให้ทุกๆท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ความ มั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปแล้วเข้าถึงธรรมตลอดไปสาธุ
มีความสุขมากเลย
รู้สึกมีความสุขครับผม
ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้นะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะฮะกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันธรรมัสวนะเป็นวันมาฆบูชา นะอาตมาภาพนะได้ นะ ถูกนิมนต์นะจาก เฮียภูลศิลป์หรือว่าพี่ภูลศิลป์ซึ่งเคยไปเนี่ยที่ประเทศอินเดียนมัสการสังเวที่อินเดียด้วยกัน ในวาระนี้ เฮียภูลศิลป์ก็ได้ชวนหลายครั้งนะที่จะได้มาปล่อยปลานะให้ชีวิต นะคืนชีวิต ให้กับสัตว์ทั้งหลายนะวันนี้จึงได้มีโอกาสนะได้มาร่วมนะการปล่อยนะชีวิตให้แก่สัตว์สัตว์ทั้งหลาย การปล่อยปลาเนี่ยเป็นนะคติโบราณนะโดยเฉพาะที่ประเทศไทยเนี่ย ได้มีมนมนางกาเล ถ้าอาตมาจำไม่ผิดนะฮะท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะวัดท่าซุงหรือวัดจันทรามที่จังหวัดอุทัยธานีนะท่าน รู้ว่าท่านมีชีวิต ไม่มาก นะแต่ว่าเพราะอาศัยนะครูบาอาจารย์ของท่านก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านก็เลยทำพิธีให้ในพิธีของท่านตรงนั้นก็คือหลวงพ่อปานเนี่ยนะแนะนำให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปปล่อยปลาแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ ก็ไม่ค่อยรู้สึกจะไม่ ไม่อยากจะทำนะไม่อยากจะทำ ในขณะเดียวกันหลวงพ่อปานท่านก็ นำปลาเนี่ยมาปล่อยมาปล่อยแทนนะมาปล่อยให้นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพราะท่านทราบว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านเนี่ยเป็นศิษย์เอกของท่านเนี่ยมีอายุสั้น เพราะฉะนั้นการปล่อยปลาเนี่ยในยุคปัจจุบันที่อาตมาได้ยกตัวอย่างเนี่ยก็ได้เห็นแล้วนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยเออหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านนะมีอามีอายุไม่ ไม่ยืนแต่ว่าเพราะอานิสงส์การปล่อยปลานะก็ทำให้ชีวิตของอ่าของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีอายุ ยืดออกมาอีกนะจึงทำให้ท่านได้มีโอกาสบำเพ็ญนะบารมีบำเพ็ญทานบำเพ็ญศีลบำเพ็ญบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีนะและก็ภาวนาบารมีได้ขึ้นมาอีกมากมายเลย ในสมัยอดีตการก็เช่นเดียวกันนะในอดีตการก็มีอ่ามีสามเณรนะซึ่งจะมีอายุสั้นเช่นเดียวกันแต่ว่า ในขณะที่เดินเดินเดินทางไปก็ไปเจอปลานะที่อยู่ใน ในคูคลองที่แห้งขอดนะ ก็เลยนำปลานะไปปล่อยไปอีกที่หนึ่งที่มีน้ำ ก็ทำให้นะก็ทำให้ชีวิตของลูกเณรสามเณรในสมัยนั้นนะก็มีอายุ ยืนนานขึ้นมาอีกทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะได้เพื่อที่จะได้บำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีภาวะภาวนาบารมี ออกมาอีกเพราะฉะนั้นวันนี้นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาปล่อยปลานะร่วมกันที่นี่ก็ดี ร่วมกับนะพี่พูนศิลป์นะซึ่งเป็น ซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้นำบุญนะผู้นำชีวิตให้กับพวกเราท่านทั้งหลายก็ดีและญาติโยมที่มองดูคลิปเนี้ยนะที่ดูคลิปนี้แม้จะไม่ได้มาปล่อยด้วยตัวเองแต่ก็ได้อนุโมทนานะกับนะเฮียพูนศิลป์กับ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกับอาตมาภาพด้วยณตรงนี้ก็ จะได้อานิสงส์ของการปล่อยปลาไปด้วยอานิสงส์การปล่อยปลาดังที่กล่าวแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีนะพยานอันตรายทั้งหลายก็จะไม่มีอันนี้เป็นอานิสงส์การปล่อยปลาเพราะฉะนั้นนะวันนี้นะตรงกับวันมาฆบูชาเป็นวันดีนะฮะเป็นวันมงคลนะเป็นวันที่ พวกเราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญนะทานบารมีแต่เช้าด้วยการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนะชีวิตทานังการให้ชีวิตเป็นทานปรมทานัง ก็คือเป็นทานอย่างยอดเยี่ยมเพราะนั้นจึงขอโอกาสนี้ได้อนุโมทนากับพี่พูนศิลป์มาอยู่ใกล้ๆนี่นะพี่พูนศิลป์เนาะพี่พูนศิลป์แล้วก็เฮียพูนศิลป์แล้วก็หลายๆหลายๆท่านที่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 ได้มาร่วมในวันนี้ขอให้พี่พูนศิลป์นะนะที่เป็นที่รักนับถือในกันและกันโดยมาตลอดนะครับแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะฮะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะมีการงานที่มั่นคงนะฮะและก็หมู่มารศัตรูทั้งหลายอย่าได้มากล้ำกายใครก็ตามคิดไม่ดีไม่ดีไม่ร้ายต่อเราก็อย่าได้มาเข้าใกล้ใครก็ตามที่คิดดีคิดงามเป็นกัลยาณมิตรของเราก็เข้ามาใกล้ๆในกันและกันขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนขอเจริญพร